เป็น วันเสาร์ที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2566 เรียนวิชาสัมพันธ์ วันนี้เจ้าก็ขึ้น อุปมาโชตกะ และก็อุปเมยโชตกะนิบาตนะ เกี่ยวกับคำเปรียบเทียบ <coughs> อุปมาก็คำที่ คำเป็นเครื่องเปรียบเทียบอะไร แล้วก็อุปเมยะสิ่งที่ถูกเปรียบเทียบนะ เอาตัวที่เปรียบเทียบกับสิ่งที่ถูกเปรียบเทียบ ตัวที่เปรียบเทียบคือสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วนะสิ่งที่ปรากฏชัด ส่วนตัวที่ถูกเปรียบเทียบนี้ก็คือเป็นอุปเมยะหรือว่าอุปไมย อุปไมยก็เป็นคำที่ยังไม่ชัดเจนนะยังไม่ปรากฏชัด เพื่อจะให้ข้อความตรงนั้นปรากฏชัดเราก็เอาคำอื่นมาเปรียบเทียบคำที่มันปรากฏชัดอย่างนี้ อย่างเช่นใบหน้าเหมือนพระจันทร์เนี่ย พระจันทร์ก็ปรากฏชัดนะพระจันทร์เวลาวันเพ็ญเดือนเต็มมันก็จะผ่องใส เปรียบเทียบใบหน้าคนมันยังไม่ชัดเจนไง คนฟังยังไม่ชัดเจนเพราะว่าใบหน้าเหมือนพระจันทร์นี่ใบหน้าผ่องใสเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญอย่างเงี้ย คนก็นึกภาพออกแล้วอ๋อหน้าใสอะไรเงี้ย การดวงจันทร์นั้นเป็นสิ่งที่ปรากฏชัดอยู่แล้วนะคนเห็นเนี่ยเรียกว่าเอามาเปรียบเทียบอ่ะเรียกว่าอุปมานะ อุปมาในภาษาบาลีก็จะใช้ยถาเสยยถาปิตรงนี้นะ
ครับ
ยถาเนี่ยใช้ยถาใช้นิบาต สี่ตัวนะ ใช้นิบาตสี่ตัวคือนี่ เนี่ยตัวนี้แหละ ยถาเสยยถาปิแปลว่าฉันใดหรือว่าวิยะอิวะ แปลว่าราวกับเพียงดังเหมือนเช่นดุจพวกนี้นะ
ยะราวกะอิวะราวกะเพียงดัง
ติดนะ
ฉันใด
เป็นต้นนี้นะ <coughs> ฉันอุปเมยะก็จะใช้นิบาตสองตัวคือยถาเอวังตัวนี้
ไม่
นี่ยถาเอวัง
ยถาเอวัง ตถาเอวัง
นี่ นิบาตแค่สองตัวยถาเอวังก็ ส่วนอุปเมยะก็อุปไมยก็ใช้ตถาเอวังแปลว่าฉันนั้นนะฉันใดฉันนั้นนะ ถ้าเป็นพวกอิวะ วิยะอิวะก็ราวกับเพียงดังเหมือนดุจพวกนี้นะแปลได้หมดแล้ว เป็นต้น ตัวอย่างอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะ ยะถาทันเดนะโคปาโลคาโวปาเชติโคจรัง เอวังชราจามัจจุจาอายุปาเชนติปานินัง ว่านายโคบาลในต้อนโคไว้สู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใด ชราและมัจจุก็ต้อนอายุสัตว์ไปฉันนั้นเนี่ยฉันใดฉันนั้น ยถา ยถาเรียกว่าเป็นถ้อยคำที่ปรากฏชัดนะเพราะพวก คนเลี้ยงวัวก็ ตอนวัวตอนควายไปหาที่หากินคนชาวบ้านแต่เมืองเขาเห็นอยู่ประจำรู้อยู่แล้วไงมันชัด แต่ว่าความตายและความแก่เนี่ยมันจะต้อน ฆ่าชีวิตของคนไปเนี่ยของสัตว์ไปแบบไหน แบบนั้นแหละ แบบคนเลี้ยงวัวต้อนวัวไปที่หาสู่ที่หากินนั่นแหละ ยถาศัพท์ก็เรียกว่า อุปมาโชตกะเนาะเวลาสัมพันธ์ยถาศัพท์อุปมาโชตกะ ไม่ต้องไปสัมพันธ์เข้ากับตัวไหนนะเพราะมันเป็น คำที่บ่งบอกเฉยๆว่าตอนนี้เป็นบ่งบอกคำอุปมาเฉยๆนะ
ครับ โชตกะอย่างเดียว
แล้วก็เอวังศัพท์แล้วก็อุปมยโชตกะ เนี่ยเอวัง
ที่เราเป็นอุปเมยะ
อุปมยโชตกะ อุปมาโชตกะอุปมยโชตกะ
อุปเมยโชตกะ อุปมาอุปเมย มาอุปเมย
อุปมาโชตกะแล้วก็อุปมยโชตกะต้องใช้โชตกะนะเอวังอย่างยถาศัพท์ อุปมาโชตกะเอวังศัพท์อุปมยโชตกะนะ ต้องใช้คำว่าศัพท์นะพวกนี้ เวลาสัมพันธ์ ลองสัมพันธ์ดูก็ได้ โคปาโลสยกตาในปาเจติปาเจติอัคยตบทกัตตุวาโจ ยถาศัพท์อุปมาโชตกะทันเดนะกรณะในปาเจตินะ แล้วก็คาโววุตตกัมมะในปาเจติ โคจรังสัมปากุณิยกัมมะในปาเจติแปลว่า ต้อนโคไปสู่ที่หากินไงแปลว่าสู่ เรียกว่าสัมปากุณิยกัมมะ นะ แล้วก็ ชลาก็ดีแล้วก็มัจจุก็ดีสยกตาในปาเจนติปาเจนติอาคยาตบทกตุวาจก เอวังอุปเมยโชตกะ จะสองศัพท์ปทะสมุจจยัตถะเข้ากับชราและมัจจุ ปายุง วุตตกัมมะอวุตตกัมมะในปาเจนติ อ๋อเนี่ยนะ ปะอายุงกะ อายุงสัมปาปุณิยกัมมะในปาเจนติ อ๋อเนี่ยนะ เอาถูกละอายุง <coughs> วุต อาวุตตกัมมะในปาเจนติ ปานินางสามีสัมปทาในอายุง
แสดง สามีสัมปทา
อายุของสัตว์หรือว่าชีวิตของสัตว์นะ สามีสัมปทานในอายุ
Pali
ตัวอย่างที่สองเป็นตัวอย่างอิวะนี่อิวะ
เพียงนั้น
อิวะสัพอุปมาโชตตัวนี้ก็เป็น อุปมาโชตกะเหมือนกันนะ อิวะสัพอุปมาโชตกะ อิวัสวิยสัพอุปมาโชตกะ เป็นอุปมาโชตกะนิบาต ตัวนี้ก็เป็นเรื่องพระเถระนะ บอกว่า <coughs> พระเถระนั้น เนี่ยดีใจนะเหมือน แม่ทัพใหญ่ผู้ได้ลาภมากจาก พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยแล้วก็ดำรงอยู่แล้วในสาวกบารมีแล้วก็เริ่มแสดงอนุโมทนาบนอาสนะดอกไม้ เนี่ย ก็เป็นเวลาเราแปลเราก็แปลว่าเหมือนหรือว่าราวกับเพียงดังก็ได้หมดนะ วิยาศัพท์อุปมาโชตกะ
เรากับแม่ทัพ
แล้วก็แม่ทัพ
เหมือนแม่ทัพเรากับแม่ทัพเป็นเหมือน